พาไปสัมผัส Pier ร้อยสิบเจ็ด Chumphon วิลล่าติดทะเลสุดหรู โฮมสเตย์ลับวิวหลักล้านแห่งเมืองชุมพร หากคุณกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนริมทะเล ที่มอบความเป็นส่วนตัวสูง ดีไซน์สวยงามทันสมัย และเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนกับครอบครัวใหญ่ หรือกลุ่มเพื่อนสนิท ต้องไม่พลาด Pier ร้อยสิบเจ็ด Chumphon ที่พักสไตล์โฮมสเตย์ระดับ luxury แห่งใหม่ของจังหวัดชุมพร ที่ให้ความรู้สึกเหมือนวิลล่าส่วนตัว พร้อมวิวทะเลแบบพาโนรามา บรรยากาศหรูหราพร้อมวิวทะเลแบบ Exclusive Pier ร้อยสิบเจ็ด Chumphon มักถูกพูดถึงในฐานะ luxury โฮมสเตย์ที่ซ่อนตัวอยู่ในชุมพร โดดเด่นด้วยบรรยากาศริมทะเลที่เงียบสงบ และเป็นส่วนตัวสูงมาก โดยเฉพาะห้องพักบางประเภท ซึ่งได้รับการรีวิวว่ามีความเป็นส่วนตัว สิบทับสิบ ที่นี่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เน้นความสะอาด กว้างขวาง และความสวยงามทันสมัย ทำให้ทุกมุมของที่พัก กลายเป็นมุมถ่ายรูปที่น่าประทับใจ ด้วยพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง มีถึง สี่ ห้องนอนติดแอร์ ทำให้ Pier ร้อยสิบเจ็ด สามารถรองรับผู้เข้าพักเป็นกลุ่มใหญ่ได้ถึง แปดถึงสิบ คน จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการจัดทริปของแก๊งเพื่อน หรือการพาครอบครัวมาพักผ่อนแบบพร้อมหน้าพร้อมตา สิ่งอำนวยความสะดวกที่คิดมาอย่างรอบด้าน จุดเด่นสำคัญของที่นี่ คือการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบาย และใช้งานได้จริงในทุกรายละเอียดของการพักผ่อนริมทะเล สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มี Wi-Fi แรง และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่จำเป็นครบถ้วน ดีไซน์เพื่อการใช้งาน มีการจัดเตรียมพื้นที่อย่างชาญฉลาด เช่น มีที่ฉีดน้ำสำหรับล้างทรายที่เท้าก่อนเข้าบ้าน และมีราวตากผ้าเปียกซ่อนไว้ภายนอกอย่างเป็นระเบียบ ทำให้ที่พักไม่สกปรก และไม่รกสายตา เตียงดูดวิญญาณ ผู้เข้าพักหลายคนต่างประทับใจกับคุณภาพของเตียงนอนและหมอนที่นุ่มสบายมาก บริการและกิจกรรมที่ไม่ควรพลาด นอกจากการพักผ่อนในวิลล่าส่วนตัวแล้ว Pier ร้อยสิบเจ็ด ยังมีบริการที่ช่วยเติมเต็มประสบการณ์การพักผ่อนของคุณ เช่น อาหารและเครื่องดื่ม มีบริการอาหารเย็นและเครื่องดื่มที่ครบครันจบในที่เดียว พร้อมเซต afternoon tea ที่อร่อยและน่าประทับใจ รวมถึงมีดนตรีสดให้ฟังเพลินๆในยามค่ำคืน สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย กิจกรรมทางทะเลสำหรับสายเที่ยวเกาะ ที่พักมีบริการเรือรับส่งไปยังเกาะต่างๆ ในจังหวัดชุมพร ทำให้การเดินทางไปสำรวจโลกใต้ทะเลเป็นเรื่องง่าย บทสรุป Pier ร้อยสิบเจ็ด Chumphon จึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการยกระดับการพักผ่อนในชุมพรให้เหนือกว่าโฮมสเตย์ทั่วไป ด้วยการผสานความเป็นส่วนตัวของวิลล่า เข้ากับความอบอุ่นของโฮมสเตย์และบริการที่พร้อมตอบโจทย์การเดินทางเป็นกลุ่มได้อย่างลงตัว Contact และพิกัด อ่าวมะม่วง ตำบลทุ่งตะโก อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร เบอร์โทรศัพท์สำรองห้องพัก ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง ห้า หนึ่ง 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 เก้า ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า กดกระดิ่ง และติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใคร อย่าลืมเลือกเป็น รายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทาง Facebook